ปิดฉากโปรเจกต์เอริคเทนฮากเมื่อความฝันกับความจริงมันไม่เหมือนกันและกลับมาชนกันที่เลเวอร์คูเซ่นโปรเจกต์ใหม่ที่เริ่มต้นด้วยความหวังวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเอริคเทนฮากเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อจากชาบีอลอนโซเป้าหมายของเขาเนี่ยก็ชัดเจนว่าอยากสร้างทีมใหม่ที่แข็งแกร่งหลังสโมสรเนี่ยเสียผู้เล่นหลากหลายรายในช่วงซัมเมอร์และปลุกไฟให้ห้างยานั้นจะกลับสู่ตำแหน่งลุ้นแชมป์อีกครั้งแฟนบอลหลายคนเนี่ยยังจำภาพจำสำเร็จของเอริคเทนฮากได้ดีในอดีตคว้าแชมป์ลีกดัตช์3สมัยกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแม้ปีแรกกับแมนยูไนเต็ดจะมีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอนาคตที่ดูเหมือนว่าจะดีทุกคนนั้นจึงตั้งความหวังกับโค้ชชาวดัชรายนี้ ระยะเวลา 98 วันที่จำกัดจนใจหาย แต่ฝันกลับกลายเป็นความจริงอันเจ็บปวดเอริคเทนฮากอยู่กับทีมเพียง 98 วันหรือ 62 วันในตำแหน่งจริงๆเขานำทีมลงเล่นบุนเดสลีกาเพียง 2 นัดและ DFB โพคาร์แค่ 1 นัดแม้สื่อเยอรมันจะวิจารณ์เขาว่าเอริกเทนวีคแต่เวลาคุมทีมที่แท้จริงเนี่ยน้อยกว่า 1 เดือนครึ่งเลยด้วยซ้ำ ส่วนผลงานสั้นๆผสมกับความหวังและความผิดหวัง เทนฮากเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลด้วยชัยชนะในบอลถ้วย DFB โพคาร์รอบแรกบุกชนะซอนเนนโฮฟ 4-0 บุนเดสลีกานัดแรกพ่ายฮอฟเฟนไฮม์ 1-2 นัดที่ 2 นำเวเดอร์เบรเมน 3-1 แต่ก็โดนตีเสมอ 3-3 ทั้งที่คู่แข่งเนี่ยเหลือเพียงแค่ 10 คนการเริ่มต้นแบบนี้อาจจะยังไม่แย่มากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อกลับมากลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ปัญหานอกสนามเมื่อความคิดไม่ตรงกับสโมสรเทนฮากมีหลายพฤติกรรมที่ทำให้ผู้บริหารและสื่อนั้นวิจารณ์ในตัวเขาเลื่อนเกมอุ่นเครื่องที่บราซิลเกมกับเยาวชน U20 ของฟลาเมงโกเขาก็ถูกเลื่อนไป 4 วันผลลัพธ์ก็คือแพ้ขาดไป 1-5 คัดค้านการขายนักเตะสำคัญเทนฮากต้องการเก็บกานิชาก้าไว้สุดท้ายผู้บริหารอนุญาตให้ย้ายไปซันเดอร์แลนด์ วิจารณ์ฟิตเนสของนักเตะเทนฮากกล่าวว่าทีมนั้นยังฟิตไม่พอแม้ปรีซีซั่นจะดูแลเต็มที่ ขาดความสามารถในการโน้มน้าวใจนักเตะ เจ้าตัวนั้นไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นกับนักเตะชุดใหม่ได้ก่อนเกมลีกกับฮอฟเฟนไฮม์ก็ไม่มีการพูดคุยใดๆเลยแตกต่างจากชาบีอลอนโซที่เน้นการพัฒนาและมีภาวะผู้นำให้กับนักเตะ ส่วนการตัดสินใจปลดผู้บริหารยืนยันแนวทางชัดเจนการปลดเทนฮากเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆแม้ในปรีซีซั่นนั้นเพิ่งเริ่มซึ่ง CEO เฟเนนกาโลกล่าวว่าการแยกทางกันในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดแต่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องปลดเขา แม้ซีมอนโลเฟสผู้อำนวยการกีฬาจะเคยโต้แย้งเรื่องของการดึงเทนฮากมาร่วมงานแต่ผู้บริหารก็กลับยืนกรานแนวทางกับการที่ปลดเทนฮากส่วนความรู้สึกของเทนฮากเสียใจแต่เขาก็เหมือนว่ายึดมั่นอยู่เทนฮากเปิดใจหลังเจ้าตัวนั้นถูกปลดหลังจากได้คุมแค่2นัดเทนฮากบอกว่าการแยกทางกับโค้ชหลังจากลงเล่นลีกเพียง2นัดเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการสร้างทีมใหม่ต้องใช้เวลาและความไว้วางใจโค้ชสมควรมีพื้นฐานที่นำวิสัยทัศน์และปรับทีมและกำหนดมาตรฐานเพื่อเริ่มต้นผลงานนี้ด้วยความเชื่อมั่นและพลังที่เต็มเปี่ยม ผมน่าเสียดายที่ฝ่ายบริหารนั้นไม่เต็มใจให้เวลาและความไว้วางใจ ผมรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนสำหรับความอบอุ่นและความมุ่งมั่น โอ้โห บทความนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ บทสรุปบทเรียนจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหรือว่าห้างยา การสร้างทีมใหม่ที่ต้องใช้เวลาความสำเร็จนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ใน 2 นัด โค้ชนั้นต้องได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร หากถูกจำกัดจะยากต่อการปลุกไฟให้กับทีมได้ ส่วนการสื่อสารกับนักเตะมันก็สำคัญต่อความสำเร็จ แม้เทนฮากจะเก่งเชิงแท็กติก แต่การสร้างความปฏิสัมพันธ์หรือความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็จำเป็น บทเรียนที่สำคัญทุกๆอย่างเนี่ยแม้ชื่อเสียง และผลงานอันรุ่งโรจน์ของเทนฮากนั้นจะมากแค่ไหน แต่การทำงานภายใต้ในสโมสรที่ไม่ให้เวลาและพื้นที่ ก็อาจจะทำให้โปรเจกต์ล่มก่อนเริ่มต้น นี่คือบทเรียนของห้างยา รวมถึงเอริคเทนฮาก